สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมความสวยงามของวัดภูพานดานสาวคอยนะคะ ไปชมกันค่ะ นี่ก็คือสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ นักเรียนหรือ อุบาสกอุบาสิกาก็จะมาใช้สถานที่นี้ ในการ ปฏิบัติธรรมนะคะ ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะ สวยงาม ในยุคโควิดก็จะไม่เปิดให้เข้าชมนะคะ ดูวิว อันนี้ก็คือที่พักของสงฆ์นะคะ สวยงามมากนะคะ จะดูบนหน้าผานะคะ สวยงาม น่าอยู่ร่มรื่นนะคะ ที่พักสงฆ์ อันนี้ก็คือเสียงจากธรรมชาตินะคะ เสียงจักจั่นนะคะ เป็นเสียงที่มีเสน่ห์แล้วก็ฟังแล้วก็สบาย อารมณ์นะคะ ธรรมชาติ รังสรรค์ความงดงามเสมอ อันนี้ก็คือทางลงนะคะ ทางลงวัด ภูพานอุดมธรรมนะคะ หรือวัดภูพาน ดานสาวคอยนะคะกำลังลงไปทางชันมากค่ะ แต่ว่าผู้ขับมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากนะคะ และเราก็จะให้ท่านผู้ชมดูวิว สองข้างทางและก็ถนนที่เรา จะขับลงจากวัดภูพานดานสาวคอยนะคะ ชันมากมีความคดเคี้ยว เลี้ยวรถต้องอาศัยความชำนาญเป็นอย่างมากนะคะ แต่ก็ระยะทางจาก อำเภอนาแกขึ้นมาตรงนี้ก็คือ 6 กิโลนะคะ ไม่ไกล นะคะ